นะ วันนี้ก็เลยนะ ในคลิปนี้ตอบคำถามแบบ ถามตรงตอบตรงนะคะทุกคน ถามตรงตอบตรง ดูคิดดู กล้าขนาดไหน ฟ้าร้อง นั่งตอบคำถามให้ตรงๆ เลยนะคะทุกคน จะตอบให้นะ มีคนถามมา มีคนถามมา แหมนะ คนถามนี่พูดเก่งมาก พูดจาโชะโชะโชะฉะฉานดี คิดจะตอบให้ ได้ตอบให้ อันแรกนะ ก็ โอ้ย ธรรมชาติมากนะตอนนี้นะ อันแรกเขาบอกว่าเรื่องสูบลง สูบลม สูบลมใช่ไหม เขาบอกว่าไอ้เรื่องสูบลม สูบลมเนี่ยยังข้องใจ ยังเขาเรียกว่ายังอันนั้นอยู่ใช่ไหม ยังคิดว่าใครไปสูบลม อันนี้ไม่ให้พูดยากนะ ไม่ให้พูดยาก รถผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะทุกคน มันวิวธรรมชาติ วิวธรรมชาติ รถมา เรื่องสูบลม ไม่ให้คิดนาน บอกได้คำเดียวว่า ลองไปถามลูกล่ามดูนะ ลองไปถามลูกล่ามดู ว่าใครที่ขึ้นไปวันนั้น แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า ไม่ใช่พ่อพระเอกแน่นอนนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้ใช้หัวสมองเล็กๆ เนี่ยคิดนะคะทุกคนนะคะ คิด ไม่ให้ทุกคนดิ ให้เขาอะคิดนะ ไปถามเขาดู ว่าใครขึ้นไปสูบลมวันนั้น แต่เขาบอกไม่ใช่พ่อพระเอก เออ นะ เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ เกริ่นก่อนว่า สิ่งที่นะ คุณนายอะนะ คุณนายรู้มาจากใคร คนนั้นเนี่ยเขากำลังเอากะลาเนี่ยครอบสมองคุณนายอยู่ ครอบหัวคุณนายอยู่ ระวังนะ เปิดออกมาแล้วผมมันจะขาว ไอ้คนที่คุณเชื่อใจ เชื่อใจเนี่ย คุณเชื่อมั่นเนี่ย ตอบคำถามแรกก่อน สูบลมอยากรู้ให้ไปถามลูกล่ามตัวเอง ว่าได้ขึ้นไปไหม ก่อนที่จะมาคิดว่าคนโน้นคนนี้เขาขึ้น แล้วเอามาพูด อันที่สอง อันที่สอง ทำงานกันอยู่รถกระได ธรรมชาติมากทุกคน ธรรมชาตินะคะ ซ่อมประปาอีก ซ่อมประปา คุณข้องใจใช่ไหม คุณข้องใจ คุณคิดว่าอะไร พ่อพระเอกไปซ่อมประปา ถามก่อน ใครเป็นคนบอกคุณ ผู้ใดเป็นคนเว้า อีหล่าคำแพง ฮะ ไอ้คนที่เขากำลังเอากะลาเนี่ย ครอบหัวคุณอยู่ใช่ไหม เป็นคนบอก ก็จะบอกให้นะประปาเนี่ยท่อประปามันแตกแต่วันที่10ทางขึ้นถ้ำผาแอก คนไปซ่อมมันหลายคน ส่วนวันอื่นเนี่ย ใครจะเอามาอะไรมาใส่หัวคุณเนี่ย เราไม่รู้หรอก ก็คนที่เขาเอากะลามาครอบหัวคุณไว้นั่นแหละ ส่วนประปานะที่พ่อพระเอกของฉันเนี่ยไปซ่อมเนี่ยคือวันที่10พฤษภาคม ที่ต้นยางใหญ่ขึ้นถ้ำทางขึ้นถ้ำผาแอก นี่บอกงี้เลย นะ อันที่3ต่อมา เท่าที่จำได้แล้วกัน เห็นบอกว่ามีใครเอาจะไปส่งพระมีพระอยู่บนรถ เขาถามแล้วสะดุ้งไหม เขาถามอะไรถามที่บอกอะใช่ไหมที่พูดในคลิปอะเหรอ สะดุ้งไหมสะดุ้งทำไม ก็เขาจะไปส่งพระ คนในรถก็มีเต็มแล้วนะมีนางเอก นะ มีเพื่อนอีก2มีพระอีก1มีพระเอกเป็นคนขับ จอดถามจะไปส่งพระกับผมไหมครับนะคะ ไม่มีใครไปเราก็ไม่รับใครไป จะสะดุ้งทำไม อ่ะต่อมาอีก บอกว่า พระเอกเนี่ยนะคะพ่อพระเอกของค่อยเนี่ยนะคะ นอนบ้านผู้เสียศูนย์อยู่4 คืน คำถามที่ถามก่อน ใครเป็นคนเอาบอกคนบอกหรือคนเอาอะไรมาให้ดู ฮะคนเอาให้ดู คุณเชื่อใจเขา 100% ใช่ไหม ไอ้คนที่เอากะลาเนี่ยครอบหัวคุณอยู่ จะบอกให้ เมื่อคุณไปฟังนั่งฟังอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่ได้ยินเหรอ ว่าเขาพูดยังไง เอาใจคุณนี่คิดสิว่า เขาตอนที่เขาพูดเนี่ย ที่คุณนั่งฟังตั้งแต่ต้นจนถึงมาล่าสุดเนี่ย เขาเคยพูดไหมว่านอนอยู่บ้านคุณ4 คืนน่ะ แถอีก ต่อมาแถอีกว่าเอ้ย12 13ทำไมไม่นอนบ้าน นางเอกรู้หรือเปล่าว่าผัวไม่นอนบ้าน กูจะไม่รู้ได้ไงล่ะกูเห็นเนี่ย เห็นว่า12ผัวนอนตรงนี้13มันนอนตรงนี้ แล้วไม่ได้เห็นคนเดียวด้วย มึง ไหนพูดไม่พออีกแล้ว คือนั่งฟังอยู่เนี่ยคุณนั่งฟังแล้วคุณตอนที่คุณนั่งฟังอยู่เนี่ยนะ จนจะจบอยู่แล้วเนี่ยจนปลายเดือนนี้จะจบอยู่แล้วเนี่ยคุณเอาหัวสมองคุณเนี่ยไปคิดอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่ฟังล่ะ เขามีคนเห็นเยอะแยะว่าคนนอนตรงนี้ ก็แสดงว่าไอ้4 คืนที่คุณฟังเข้ามาเนี่ยแสดงว่าไอ้พวกนั้นมันหลอกคุณแล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันหลอกคุณแล้ว กะลาเนี่ยมันยังครอบหัวคุณอยู่เนี่ยมันไม่ยอมเปิดออกให้ใช่ไหม อยากจะเปิดกะโหลกกะลาคนอื่นเนี่ยไม่เปิด หัดเปิดกะโหลกกะลาตัวเอง มีอะไรอีก คุณบอกว่าอะไร คืน11นะคืน11เป็นไงหาจนดึกตี 1กลับมาถึงบ้านนอนไม่หลับ อันดับแรก นางเป็นคนบอกนางเอกเอง จำได้หรือเปล่า ว่า หาคืนที่11เนี่ยจนตี 1ทุกคนก็กลับลงมาแล้วตัวเองนอนไม่หลับ ก็เลยออกไปหาอีก จำได้หรือเปล่า หรือว่าหัวสมองนี่มันกะคิดแต่จะทำลายคนอื่นจนลืม แล้วถามว่า อะไร เช้าวันที่12คุณไปอยู่ไหนคุณนึ่งข้าวหรือเปล่าคุณมานึ่งข้าวหรือเปล่ามากับเขาหรือเปล่า ทำไมถึงรู้ว่าฉันไม่อยู่บ้าน ทำไมถึงรู้ว่าฉันไปหาตรงนู้นตรงนี้ขึ้นเขาฉันไปตอนเช้าอย่างงอนอย่างนี้ ก็ฉันก็ไปบ้านเธอนั่นแหละตอนเช้าน่ะ ที่เธอไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหนเพราะว่าเธอไม่อยู่บ้านเธอไปหา อยู่บนเขา ใครบอก อีแม่น่ะฮะอีแม่กับอีน้องไงนั่งอยู่หน้าบ้านน่ะบอกอีเอื้อยเนี่ย บอกว่าเขาไปหาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเขายังไม่ลงมาเลย เอาว่าข้องใจก็ไปถามอีแม่กับอีน้องดูนะ แล้วไม่ใช่ว่าฉันรู้คนเดียวด้วยคนที่ไปหาเธอที่บ้านวันนั้นเนี่ยมีตั้งหลายคน หัด คือเขาเอาอะไรครอบหัวไว้นี่ก็ให้เอาออกบ้าง อย่าไป ขั้นแขวพี่น้อง เสื้อคากเสื้อแน่เนาะ เขาเอาอะไรมาให้ดูก็เชื่อ ใช่ไหม ฮะไอ้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยผิดปกติ ผิดปกติ คุณคิดว่าเขาทำไหม เป็นไง เชื่อ ถามจริงๆไอ้คนนั้นเนี่ยมัน ไม่ได้เกิดพร้อมกับคุณเลย เขาพูดอะไรคุณก็เชื่อ หัวปักหัวปั๊มใครเราหัวปักหัวปั๊มน่ะ วันนี้บรรยากาศเนี่ยโหฝนฟ้าร้องเลยเนี่ยกล้ามานั่งเลยนะเนี่ย ใครกันแน่ที่เชื่อ อะไรหัวปักหัวปั๊มไม่มองเหตุมองผล นี่ก็พูดประมาณนี้เลยเข้าใจไหมเนี่ย ฮะเข้าหูบ้างไหม หรือว่าใจมันบอดหัวมันบอด อะไรก็บอดแล้วเดี๋ยวตาก็บอด ไปหมดแล้ว มีอะไรที่ยังข้องใจอีกแต่นี่ฟังให้หมดนะเนี่ยฟังให้หมด ฟังให้หมด เขาบอกว่าอะไร ฮะใครที่บอกบ้างว่าใครที่บอกว่า เออไปหากับญาติ10 คนนะ พระเอกฉันเนี่ยไปหากับญาติ10 คน เชื่อ เขา เพราะอะไรเขาพิมพ์อะไรมาให้ดูหมดแล้วเป็นหนังสือเขาเชื่อเพราะอะไร เชื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นจุดจุดจุด แต่เขาน่ะหัวเราะอยู่ข้างหลังเธอ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอากะลาเนี่ยครอบหัวเธอไว้อยู่ ชักยิ่งกว่าหนังตะลุงดึงทางนี้ดึงไปทางนี้ คิดใหม่ อันนี้ฟังนิดเดียว ก็เลย ประมาณนี้นะคะทุกคนมีอะไรอีกอ่ะไม่จะถามอีกไหม มีอะไรจะถามอีกไหม หรือว่าไม่เข้าใจ อ่ะ จะบอกนิดนึงปิดท้ายนิดนึงแล้วกัน นะบอกว่าฉันนี่ลุ่มหลงอย่างงู้นอย่างนี้นะนางเอกคนสวย ลุ่มหลงอย่างงู้นอย่างนี้หลงอย่างงู้นอย่างนี้ ทำไมไม่ดูตัวเองบ้าง ฮะดูตัวเองบ้างด้วยดูด้วยว่าตัวเองอะ อาการถึงขั้นไหนแล้ว โดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้ว อะไรวะเนี่ยต่อยังไงวะเพลงเนี้ย ฮะ หรือว่าจะใช้เพลงนี้ดีกว่าถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้ หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขาหลอกใช้ ก็รู้ ฮะหรือว่าเขาหลอกใช้ก็รู้ว่าเขาหลอกใช้ แต่ทำใจให้เขาหลอก เฮ้ย คือคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะกระจ่างใจหรือเปล่า อันนี้ไงเดี๋ยวไล่ทบทวนแล้วกันนะคะ วันที่คุณถามว่าฉันอยู่ไหนวันที่คุณ นึ่งข้าว นะ ฉันก็ไปหาคุณที่บ้านนั่นแหละ แต่คุณไม่อยู่คุณเลยไม่เห็น แต่ฉันเห็นอะไรเห็นอีแม่กับอีน้อง ฉันก็ถามหา เขาก็บอกว่าคุณอยู่บนโน้นยังไม่ลงมา อันดับนะ สูบลมนะ ลุกลามหรือเปล่า ไปถามเขาหรือเปล่าจำผิดคนหรือเปล่า ประปานะคะประปา ผัวข่อยนี่ไปซ่อมวันที่10 พฤษภาคม กิ่งยางใหญ่มันตกทับรังผึ้งตกท่อมันแตก วันอื่น ใครเอามาบอกคุณ ข้อมูลอะไรก็ไม่รู้ คุณเชื่อ เพราะคุณมันปึกค่ะทุกคนมันปึก ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก มีอีก ไอ้4 คืนนั่นเหมือนกัน ให้กลับไปคิดทบทวน นั่งฟังตั้งแต่เขาขึ้นจนจบป่านนี้แล้วเนี่ย เขาเคยพูดว่านอนบ้านคุณไหม ฮะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณคนที่เอาเรื่องมาให้คุณเนี่ยเอาข้อความมาให้คุณบอกว่า4 คืนเขานอนบ้านคุณเนี่ย ก็แสดงว่ามัน เอ้ย ฉลาดหน่อยได้ไหมเนี่ยทำไมปึกอย่างนี้เนี่ยฮะ12 13ฉันรู้ว่าผัวฉันนอนไหน เพราะฉันเห็น อะไรอีก มีอะไรอีกอ่ะ จะเปิดสมองใครหัดเปิดของตัวเองก่อนแล้วค่อยมาบอกว่าจะเปิดของคนอื่น นะอย่าคิดว่าคนอื่นเขาลุ่มหลง เพราะความลุ่มหลง ก็เลยไม่ได้มึนหูมึนตาใช่ไหม แต่ตัวเองอ่ะ ไม่ลุ่มหลงหรอก โง่ รู้จะว่ายังไง ตอบคำถามประมาณนี้แหละ พอดีเขาพูดเวลาเขาพูดเขาแบบเฮ้ยชุบชุบชุบไงป้าก็เลยใส่อารมณ์นิดนึงนะคะทุกคนแบบว่าจะได้มีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงบ้าง